เจ้าคุณประสารเนี่ยได้มีการออกมาเปิดเผยครับว่ากรณีการบวชของพระนรวิทย์เนี่ยสามารถบวชได้ไหมมันขึ้นอยู่กับปัจจัยสามอย่างครับพระเมธีธรรมาจารย์ครับหรือเจ้าคุณประสารนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งชาติได้มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าปัจจัยในการพิจารณาผู้บวชเนี่ยต้องอิงจากสามปัจจัยประกอบข้อที่หนึ่งเลยคือพระวินัยตามพระไตรปิฎกเล่มสี่ซึ่งได้มีการกำหนดไว้ถึงเรื่องข้อห้ามและคุณสมบัติโดยหนึ่งในนั้นคือเรื่องหนีคดีอาญาแผ่นดินหรือไม่สองคือผู้อุปชาจะพิจารณาจากเจตนาของผู้บวชและสามคือสังคมพิจารณาเรื่องนี้อย่างไรแน่นอนครับว่าทางด้านของพระเมธีธรรมจารย์กล่าวเพิ่มเติมครับว่าการบวชเป็นเรื่องของการชำระจิตใจเป็นเรื่องของการที่ชีวิตจะปฏิบัติบนพรหมจรรย์ไม่ควรเอาเรื่องของการบวชมาเป็นวิถีเพื่อบางอย่างอยากเห็นการบวชเป็นเพื่อการบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงพระเมธีได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกครับว่าในขณะที่เรื่องยังร้อนอยู่ยังมีคดีความยังคาราคาซังอยู่ควรดำเนินคดีในฐานะของฆราวาสให้เหมาะสมการบวชและการบวชเป็นพระใหม่นั้นต้องประกอบกิจทางศาสนามากต้องทำกายและใจให้บริสุทธิ์แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังต้องมีการให้ปากคำของตำรวจอยู่ต้องไปที่ศาลจะต้องมีเวลาประกอบศาสนกิจด้วยเจตนาของการบวชความเหมาะสมของสังคมมันจะท้วงติงกันไหมอันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของพระเมธีธรรมจารย์ได้มีการกล่าวไว้นะครับแต่ว่านอกเหนือจากนี้ท่านยังได้มีการบอกอีกว่าในพระธรรมวินัยมีการตีความเรื่องอาญาหนีอาญาไว้หลายอย่างทั้งเห็นว่าบวชได้และไม่ได้ดังนั้นในสังคมปัจจุบันควรจะมาดูประเด็นถัดมานั่นก็คือเรื่องของเจตนารมณ์ในการบวชความเหมาะสมและกระแสสังคมเป็นองค์ประกอบสำคัญส่วนถามว่าพระอุปัชฌาย์จะต้องถูกปรับอาบัติด้วยหรือไม่นั้นทางด้านของพระเมธีธรรมาจารย์เนี่ยกล่าวว่าถ้าเป็นกรณีพิพาทนะครับก็เป็นเรื่องที่เจ้าคณะเนี่ยผู้ปกครองระดับสูงจะต้องพิจารณาแต่ถ้าดูเฉพาะปัญหาประเด็นหนีคดีเนี่ยไม่น่าจะเป็นเหตุให้ทางด้านของพระอุปัชฌาย์เนี่ยถูกปรับอาบัติจากเหตุการณ์นี้เนื่องจากว่าเมื่อพิจารณาคดียังไม่ถึงที่สุดก็น่าจะยังมีเวลาให้บวชได้